DJ อยากแชร์กับจิตรภณุ ภูมิฉัฏฐ์มงคล
มาคุยกันในช่วงนี้นะครับคุณผู้ฟังครับตอนนี้หนึ่งทุ่มหกนาทีพอดีเลยนะฮะกับ DJ อยากแชร์วันนี้นะครับพาไปจับตาดูพายุคาจิกินะฮะแล้วก็ดูคำเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับคุณผู้ฟังคือในช่วงตั้งแต่ช่วงนี้ไปเลยนะครับต้องระมัดระวังฝนตกหนักนะครับแทบจะ ทั่วประเทศเลยก็ว่าได้นะครับนะได้รับอิทธิพลยังไงบ้างกับพายุลูกนี้รายละเอียดเป็นยังไงนะครับมาคุยกันครับผมกับผอ.สมควรต้นจานครับผู้อำนวยการกองพยากรณ์อากาศกรมอุตุนิยมวิทยานะครับผมสวัสดีครับผอ.ครับ
ครับท่านผู้ฟังทางสวพเก้าหนึ่งทุกท่านด้วยครับ
ครับผมอ่ะเดี๋ยวบอกคุณผู้ฟังหน่อยตอนนี้เราไลฟ์กันนะฮะทุกช่องทางเลย เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ด Trafficpro นะ Facebook Page X TikTok YouTube นะฮะใครใครสงสัยอะไรนี่ถามผอ.ได้นะ <laughs> เดี๋ยวจะช่วยถามให้นะครับผม
ครับ
เอ่อผอ.เดี๋ยวพูดถึงภาพรวมของของพายุลูกนี้ก่อนคาจิกินี่คือมันอยู่ตรงไหนแล้วตอนนี้แล้วมันจะขึ้นฝั่งเมื่อไหร่กระทบกับไทยยังไงเชิญฮะ
เอ่อสำหรับพายุคาจิกิเนี่ยนะก็เป็น <coughs> พายุลูกที่สิบสามนะครับจากการนับของเอ่อของ อาร์ เอส เอ็ม ซี โตเกียวนะครับของญี่ปุ่น
ครับ
นะครับซึ่งเขาดูแลรับผิดชอบพื้นที่นี้นะครับตอนนี้ก็ยังอยู่ศูนย์กลางยังอยู่ในทะเลจีนใต้ตอนบนนะครับ
ครับ
ซึ่ง ห่างจากทางด้าน บริเวณทางด้านประเทศเวียดนามก็ประมาณสักถึง เดี๋ยวขอดูระยะเวลานิดนึง
ครับ
นะครับยังอยู่ห่างจากทางด้านประเทศเวียดนามทางฝั่งไทยทางฝั่งตะวันออกนะครับ
ครับ
กำลังเคลื่อนตัวด้วยความเร็วที่สามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงถือว่าเป็นพายุที่ค่อนข้างเคลื่อนตัวเร็ว
อืม อ๋อฮะ
ครับนะเคลื่อนตัวเร็วแบบนี้ก็อาจจะ
ครับ
พรุ่งนี้ก็น่าจะขอบขอบของพายุเนี่ย
อืม
ก็น่าจะมีผลกระทบทางตามแนวชายฝั่งเวียดนามตอน สายๆหรือบ่ายนะครับ
ครับครับ
บ้านเรานี่ก็อาจจะเป็นช่วงเย็นๆนะครับทางด้านแถวภาคอีสานทางด้านตะวันออกและอีสานตอนบน
ครับ
นะครับพายุนี่ค่อนข้างจะมีความเปลี่ยนแปลงอยู่เหมือนกันนะครับช่วงแรกก็ดูเหมือนจะ มีแรงบ้างเบาบ้างนะครับแต่เขาเข้าใจว่าพอเคลื่อนตัวเข้ามาในบริเวณใกล้ๆกับเกาะไหหลำนะครับทางตอนใต้เนี่ยก็จะยังคงมีกำลังแรงขึ้นบ้างนะครับอาจจะแรงขึ้นถึงเป็นในระดับพายุไต้ฝุ่นนะครับแต่ว่าก็อาจจะ
ครับ
เวลาสั้นๆนะครับก็คงจะไม่นานแล้วก็จะขึ้นฝั่งทางเวียดนามเพราะฉะนั้นก็คงต้องติดตามว่าหลังจากขึ้นฝั่งไปแล้วเนี่ยนะครับพายุเนี่ยเขาจะอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็วไหมนะถ้ายังไม่อ่อนเนี่ยถ้าเป็นไต้ฝุ่นนะครับก็ยังคงมีโอกาสที่จะเคลื่อนตัวต่อมายังสปป.ลาวนะครับก็อาจจะมาอ่อนกำลังลงในสปป.ลาวก่อนที่จะเคลื่อนตัวเข้าสู่
ครับ ครับ
บริเวณทางด้านภาคเหนือนะครับซึ่งอันนี้เราก็คาดการณ์ว่าน่าจะมีผลกระทบกับบ้านเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงวันที่ยี่สิบห้า
ครับ ยี่สิบห้า
นะครับแต่จริงๆในยี่สิบสี่ก็น่าจะเริ่มมาละนะครับขอบของพายุแต่ตัว center หรือตัวศูนย์กลางเนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้เข้ามา
ครับ โอเค
แต่จะเข้ามามีผลกระทบมากๆหน่อยก็จะเป็นช่วง
ครับ
ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ในบริเวณทางด้านภาคเหนือภาคอีสานตอนบนนะครับเริ่มมีอีสานตอนบนก่อนในอีสานตอนตอนบนและทางด้านตะวันออก
ครับ
หลังจากนั้นก็จะไป ทางด้านแถวภาคเหนือแถวจังหวัดน่านพะเยาเชียงรายแพร่อุตรดิตถ์ก็เป็นแนวเดิมเหมือนแนวเดิมที่
ครับ
เคยมีพายุวิภาเข้ามาใกล้นะครับก็อาจจะต้องเสี่ยงนิดหนึ่งนะครับในพื้นที่ดังกล่าวซึ่งเราก็คาดการณ์ว่าน่าจะมีปริมาณฝนที่เรียกว่าเป็นฝนตกหนักถึงหนักมาก
อ๋อ ครับ
นะแต่ว่าต้องต้องมาดูช่วงที่พายุเขาขึ้นฝั่งเนี่ยครับถ้าเคลื่อนตัวด้วยความเร็วขนาดนี้เนี่ยปกติมันจะอยู่ได้ไม่นาน
ครับ
นะมันจะเคลื่อนผ่านไปได้เร็วเพราะฉะนั้นฝนถ้าเกิดว่ามาเร็วๆแบบเนี้ยมันก็จะมาเร็วไปเร็วเหมือนกันนะครับอันนี้ต้องมาประมาณการหลังจากที่เคลื่อนตัวเข้าสู่อ่าวตังเกียแล้วก็ขึ้น
อ๋อ ครับ
ที่ประเทศเวียดนามครับ
ขอถามผอ.สมควรแบบนี้นะครับว่าที่ผอ.บอกว่าพายุลูกนี้ไอ้ตัวขอบขอบของพายุที่มันจะยังไม่ใช่ศูนย์กลางเนี่ยนะครับน่าจะมาแตะเวียดนามตอนบนเนี่ยประมาณสายๆของวันพรุ่งนี้ใช่ไหมครับ
ครับ ครับ ครับ
แล้วอิทธิพลก็จะเกิดขึ้นนะกับประเทศไทยทีเนี้ยอิทธิพลยังไงบ้างครับภาคเหนือหรือว่าอีสานตอนบนหรือว่ามันครอบคลุมทั้งหมดเลยของทั่วประเทศไทยครับ
ครับ คือโดยปกติถ้าเป็นเราถ้าเรามองจากตัวพายุนะครับก็จะได้รับอิทธิพลจริงๆก็จะเป็นทางภาคอีสานทางตะวันออกแล้วก็อีสานตอนบนก่อน
ครับ ครับ
นะครับแต่ว่าเนื่องจากว่ามันในเวลาเดียวกันเนี่ยมันอาจจะมีแนวร่องมรสุมมารองรับ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดพายุหรือตัวหย่อมความกดอากาศต่ำที่มันอาจจะอ่อนกำลังลงไปแล้วเนี่ยเคลื่อนตัวตามแนวร่องมรสุมก็อาจจะทำให้ยังคงมีฝนกระจายในในทุกภาคนะครับอาจจะยกเว้นบ้างทางภาคใต้ตอนล่างๆอาจฝนอาจจะหายไปบ้างนะครับ
อ๋อ ครับ
ประกอบกับไอ้เจ้าตัวมรสุมเนี่ยเวลามรสุมที่พัดปกคลุมอยู่ณวันนี้นะครับที่ทำให้เรามีฝนต่อเนื่องมาสองสามวันเนี่ยนะครับพอเย็นมามีฝนมาเนี่ยก็ยังคงมีโอกาสที่จะเจอฝนได้อยู่เพราะว่าถ้ามรสุมที่เวลาพัดจากทางด้านอันดามันเข้ามาเนี่ยพัดเข้าสู่ศูนย์กลางของพายุเวลาพายุเคลื่อนตัวเข้ามาใกล้เนี่ยนะครับก็จะทำให้มรสุมมีกำลังแรงขึ้น
ครับ ครับ
ฉะนั้นอิทธิพลทั้งสองอันนี้ก็จะมาพร้อมๆกันเพราะฉะนั้น
อ๋อ
อย่างในภาคใต้เองเนี่ยนะครับทางแถวระนองพังงาทางด้านรับมรสุมภาคตะวันออกอย่างกาญจนบุรีตราดระยองชลบุรีก็ยังคงเป็นอิทธิพล
ครับ
จากมรสุมก็เป็นส่วนใหญ่ที่พัดเข้าไปแต่เจ้าตัวพายุเนี่ยอาจจะมีขอบของพายุในช่วงพรุ่งนี้เนี่ยก็จะเป็นทางด้านภาคอีสาน
ครับ นี่ ครับ
นะครับแล้วก็ถ้าเป็นพายุที่เคลื่อนตัวเข้ามาก็จะเป็นอีสานตอนบนแล้วก็ขยับไปทางด้านภาคเหนือในช่วง ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด นะครับ
นี่คุณนวพรน่าจะฟังอยู่ที่ขอนแก่นนะครับเป็นไงบ้างที่ขอนแก่นฝนตกไหมครับคุณนวพรพอดีส่งสติ๊กเกอร์มาทักทายกันสวัสดีนะครับนะฝนตกไหมขอนแก่นส่งข่าวหน่อยอพอสมควรแล้วที่เชียงใหม่ฝนตกหนักเมื่อคืนน้ำท่วมเชียงใหม่แล้วก็ตอนที่ผ่านมาเมื่อกี้เห็นว่าที่จังหวัดน่านก็มีน้ำป่าไหลหลากเนี่ยเป็นอิทธิพลจากพายุลูกนี้ไหมครับผมหรือว่าเกิดจากอะไรครับ
ยังครับตอนนี้พายุยังอยู่ไกลอยู่นะครับอิทธิพลหลักๆของเราตอนนี้ก็จะเป็นตัวมรสุม
ครับอ๋อ
ตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมตามฤดูฝนของเราตามปกตินี่แหละ
ครับ
นะครับแต่ว่าช่วงนี้ก็อาจจะมีเรื่องของตัวแปรอื่นๆอยู่นะครับแต่ว่าตัวหลักๆก็จะเป็นมรสุมก็เป็นส่วนใหญ่
อ่า
นะครับซึ่งอิทธิพลของพายุตอนนี้ยังยังไม่ได้ถือว่า ส่งผลกระทบโดยตรงนะครับแต่ว่าเรื่องเรื่องของลมที่พัดเข้าไปหาศูนย์กลางก็ยังมีลมที่มีกำลังแรงขึ้น
ครับ ครับ
สิ่งอันนึงที่เราอยากจะเตือนก็คือเรื่องของนอกจากฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับในพื้นที่ที่เราได้กล่าวเมื่อสักครู่นะครับก็อาจจะเตือนพี่น้องชาวชาวประมงด้วยนะครับในบริเวณทั้งทางอันดามันแล้วก็บริเวณอ่าวไทยตอนบน
ครับ
นะครับเพราะว่าเวลาเมื่อมรสุมมีกำลังแรงขึ้นเมื่อพายุเข้ามาใกล้เนี่ยก็จะทำให้คือมีคลื่นลมแรงนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องชาวเรือชาวประมงก็
อ๋อ
ในช่วง ยี่สิบสี่พรุ่งนี้ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับถึงสิบเจ็ดนี้ก็อาจจะต้องใช้ความระมัดระวังในการเดินเรือหน่อยนะครับโดยเฉพาะในบริเวณเรือเล็กเนี่ยจริงๆอยากให้งดก่อนนะครับในบริเวณอันดามันตอนบนแล้วก็อ่าวไทยตอนบนนะครับ
ครับ อืมตอนนี้ขอนแก่นครึ้มๆทั้งวันนะฮะก็เป็นอีสานตอนบนใช่ไหมครึ้มๆทั้งวัน
ขอนแก่น เมฆเยอะครับแต่ว่าปริมาณฝนเนื่องจากว่าอิทธิพลของ ฝนพายุมันมันยังยังมาไม่ถึงนะครับก็ยังคงจะอาศัยเรื่องของความชื้นยังสูงอยู่นะครับ
ครับครับ ครับ
ก็อาจจะเยอะฝนฟ้าคะนองมีได้อยู่ครับนิดหน่อย
อือฮึ
ทางแถวครับ
ครับคือที่กลัวนี่กลัวน้ำท่วมอะฮะผอ
ครับ
ผอพยากรณ์ได้ไหมว่าจะมีน้ำท่วมตรงไหนหรือเปล่าเพราะเมื่อคืนนี้คือจากอิทธิพลของร่องมรสุมก็ทำให้ที่เชียงใหม่น้ำท่วมแล้วตอนนี้นะฮะ
จริงๆ ครับ
ครับ
เอ่อที่จริงพื้นที่ที่เราพยากรณ์เรื่องของปริมาณฝนที่มันเยอะเนาะซึ่งมันอาจจะก่อให้เกิด
ครับ
น้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากก็ยังคงเน้นจังหวัดที่น่าจะมีฝนซึ่งมากกว่า
ครับ
ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย มิลเนี่ย
ครับ
ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับอย่างเช่น สกลนครหนองคายนครพนม
อ๋อครับ
บึงกาฬ หนองบัวลำพูเลยแนวนี้ครับซึ่งก็จะไล่ๆมาส่วนฝน หนักเนี่ยก็จะอาจจะมีอุดร
ครับ
นะครับอาจจะมีขอนแก่นทางตอนบนนะครับซึ่งมันก็เป็นไปตามแนวขอบของพายุที่เคลื่อนเข้าขยับเข้ามาใกล้ๆนะครับหลังจากนั้นก็พื้นที่ของภาคเหนือก็อย่างเช่นที่
ครับ
แถวจังหวัดน่าน
น่านเชียงใหม่
อุตรดิตถ์ เชียงใหม่ลำปาง
ครับ
ลำปางเชียงใหม่
ครับ
แล้วก็แม่ฮ่องสอนนะครับ
ครับ
ลำพูนอาจจะลำพูนด้วยเนาะจริงก็เป็นห่วงสองอันก็คือเรื่องของทาง
ครับ
น่านนี่แหละนะครับถ้าเกิดมาในแนววิภาเดิมเนี่ย
ครับ
มันก็อาจจะมีปริมาณน้ำเพิ่มซึ่งซึ่งตรงเขื่อนสิริกิติ์ที่เรามีปริมาณน้ำค่อนข้างมากช่วงนี้ก็อาจจะต้อง
อืม
เอ่อต้องติดตามนิดนึงนะครับตอนนี้ก็พยายามระบายหลายหน่วยงานก็พยายามจะระบายลงมานะครับเพียงเพื่อรองรับน้ำฝนในช่วงนี้นะครับแต่ว่า
ครับ ครับ
ต้องมาประเมินกันอีกครั้งหนึ่งว่ามันจะได้ฝนได้มากน้อยขนาดไหนเพราะว่าตัวพายุเองก็ดูเหมือนจะ มีความแปรปรวน เปลี่ยนแปลงอยู่นะครับว่า
ครับ
พอขึ้นฝั่งแล้วมันอาจจะไม่ได้อาจจะไม่ได้รุนแรงมากนักหรืออาจจะให้ฝนอาจจะอยู่ในเกณฑ์
อ๋อ
ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย มิลอะไรประมาณนี้
ครับ เข้าใจครับ
ครับต่อชั่วโมงยี่สิบสี่ชั่วโมง
คือต้องต้องรอให้ขึ้นฝั่งก่อนถึงจะประเมินสถานการณ์ได้เนอะว่าจะแบบเออ
ครับ
กระทบกับประเทศไทยมากน้อยแค่ไหนนะครับผอ
ใช่ครับแต่ว่าถ้าเกิดเราประเมินเบื้องต้นเนี่ยแนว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 จังหวัดก็อยู่จะอยู่ประมาณนี้ก่อนนะ
อ่า ครับครับ ครับผมครับ
พื้นที่เหล่านี้ก็คงจะต้องเตรียมความพร้อมนะครับพี่น้องที่อยู่ตามแนวเส้นทางที่พายุหรือหย่อมความกดอากาศต่ำจะเคลื่อนผ่านเนี่ยครับ
ครับ ครับอ่าผมเพิ่มเพิ่มเติมเพิ่มเติมนิดนึงนะสำหรับพายุชื่อคาจิกิเนี่ยหมายถึงชื่อปลาทะเลที่สวยงามตั้งชื่อโดยประเทศญี่ปุ่นนะครับ
ปลา ปลาทะเลที่มีสีสวยสวยงามเนาะเป็น
ที่มีสีสวยงาม
ชื่อของญี่ปุ่น
อ๋อ มันเป็น มันเป็นพันธุ์ปลานี้ใช่ไหมคาจิกิใช่ไหมผอ
พันธุ์ปลาชนิดหนึ่งเนาะเป็นชนิดของปลาคาร์ฟอะไรประมาณแนวนี้ครับว่า
อ๋อ อ๋อฮะ
มันเป็นพันธุ์ชนิดหนึ่งของปลาทะเลเขาครับ
อ่า ครับ
นะ
ครับ ครับ
ก็เป็นพายุลูกที่สิบสามแล้วครับนะไว้ถือว่ายังน้อยครับคุณ
สิบสามละ <laughs> แล้วจะมีจะมีอีกไหมฮะสิบสี่สิบห้านี่จะรอจ่อขึ้นฝั่งไหมฮะ จะมีก่อตัวขึ้นไหมครับ
เอ่อ พอพอหลังจากพายุลูกนี้ผ่านไปแล้วเนี่ยก็อาจจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำอยู่ครับก็คงต้องติดตามอยู่ครับเพราะว่า
ครับ
ช่วงสิงหากันยาเนี่ยเราก็จะเป็นช่วงที่ค่อนข้างจะ พายุเกิดทีหน่อยนึงนะครับแต่ว่าจะเคลื่อนเข้าสู่บ้านเราไหมเนี่ยก็อาจจะต้องติดตามกันต่อเนื่องนะครับเพราะว่า
ครับครับ ครับ
เอ่อมันก็ยังมีโอกาสอยู่เนาะเพราะว่าเรื่องของของของพายุก็ยังเกิด
ครับ
ปีนี้ก็ถือว่ายังไม่ได้เยอะนะสิบสามลูกนี่ถ้าดูจากความถี่แล้วถือว่า
ครับ ปกติเฉลี่ยเท่าไหร่กิโลครับในฤดูฝน
ปกติถ้าช่วงนี้นะครับสิงหาเนี่ยก็จะอยู่ประมาณสักยี่สิบกว่าลูกละ
อ๋อฮะ
นะโดยเฉลี่ยทั้งปีของทางด้านมหาสมุทรแปซิฟิกและทะเลจีนใต้มันจะอยู่ประมาณยี่สิบหก
ครับ
ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดลูกครับ
ครับ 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 อย่างนี้แสดงว่าฝนฝนน้อยปีนี้ฝนน้อยถูกต้องไหมครับผอ
ก็ก็ยังต้องประเมิน เอ่อถ้าเรามองดูปริมาณฝนเฉลี่ยของปีนี้นะครับทั้งภาพทั้งปีตั้งแต่ต้นฤดูต้นปีมาเนี่ย
ครับ
ก็ยังถือว่ายังสูงกว่าค่าปกติเล็กน้อยครับประมาณแปดเปอร์เซ็นต์
อ๋อ ครับ
ก็ยังยังยังดีอยู่ถือว่าอยู่ในเกณฑ์อยู่แต่ว่าบางพื้นที่ก็มันน้อยเกินไปนะบางที่ก็มากเกินไป
อือฮึ <laughs> ใช่
นะครับอย่างเช่นอย่างเช่นในภาคเหนือก็มากอีสานตอนบนก็มาก
ครับ ครับ
แต่ว่าในขณะเดียวกันภาคเหนือตอนล่างภาคกลางหรือไม่ก็ภาคอีสานตอนกลางตอนล่างภาคตอนออกกรุงเทพมหานครปริมณฑลก็อยู่ในเกณฑ์ที่ใกล้เคียงกับต่ำกว่าค่าปกติก็ยังรับน้ำได้อยู่ครับในช่วงปลายปลายฤดูนี้ครับ
ครับ อย่างที่ผอบอกนะฮะคือว่าทางพื้นที่ไหนที่ฝนตกน้อยๆก็จะบอกว่าน้ำน้อย พื้นที่ไหนที่ฝนตกมากจนน้ำท่วมก็บอกว่าโอ้โหไม่ไหวแล้ว
ใช่ ไม่ไหวแล้ว
<laughs> นะครับมันอยู่มันอยู่ที่พื้นที่มันอยู่ที่พื้นที่
ไม่ไหวแล้วรับไม่ไหวแล้ว มามาอีกก็ไม่รู้จะทำยังไงอย่างเช่นที่น่านเนี่ยนะ
นั่นสิ
อ่าก็ก็ต้องน่าเป็นห่วงอยู่เหมือนกันในเคสก็คงอาจจะต้องเอ่อต้องถ้าตอนนี้ก็ต้องเตรียมแล้วครับถ้าเกิดว่าตรงไหนที่
ครับ ครับ
จะต้องยกของสูงหรือเหมือนที่เราเคยยกไว้แล้วเนี่ยก็อาจจะต้องเตรียมการนิดนึงนะครับเรายังไม่ประมาทเนาะเพราะว่าเวลามาเนี่ยบางทีมันตกต่อเนื่องบางทีมันก็มาทีเดียวร้อยสองร้อยมิลมันก็เคยเกิดขึ้นเหมือนเหมือนคราวที่แล้วครับ
ครับ ครับใช่ ถูกครับผม
ครับ
นะฮะ เอ่อ ผอ.ครับ ผมเห็น เอ่อ เงาบ้านตอนนี้มันเริ่มจะเปลี่ยนทิศทางแล้วนะฮะ มันจะเริ่มเปลี่ยนแปลงฤดูกาลแล้วใช่ไหมครับ
อ่า ใช่ครับเพราะว่าตอนนี้ก็ช่วงสิงหาเนี่ยปกติสิบหกนะสิบหกสิงหาที่แล้วเนี่ยพระอาทิตย์มันจะตั้งฉากกับกทมอีกรอบหนึ่งเนี่ยจะสังเกตได้ว่าปีนี้เนี่ยมีความต่างจากปีที่แล้ว
ครับ ครับ
ปีที่แล้วนี่ปรากฏว่าช่วงสิงหาเรามีฝนมาต่อเนื่องแล้วอากาศก็ไม่ร้อนแต่ปีนี้ช่วงปลายเดือนกรกฎาคมมาถึงต้นเดือนสิงหาวันที่ห้าที่หกเนี่ย
ครับ อืม
อากาศยังร้อนอยู่เลย
ครับ
นะครับสามสิบแปด สามสิบเจ็ด สามสิบแปดองศาซึ่งมันไม่ค่อยเกิดขึ้นในเดือนสิงหา
ครับ
นะครับแต่ว่าพอมีฝนมาก็เริ่มดีขึ้นมานิดนึงนะพระอาทิตย์ก็เริ่มจะลงไปทางด้านภาคใต้นะครับตอนนี้ก็คือเคลื่อนจากทางภาคเหนือลงมานะครับมาตั้งฉากกับกทมช่วงวันที่สิบหกที่ผ่านมานะครับหลังจากนี้ก็จะเลื่อนลงต่ำไป
ใช่ ครับ ครับ แล้วหมายถึงว่ามันจะแบบเป็นหน้าหนาวหรือยังนะครับผอ
ก็หน้าหนาวนี่น่าจะเปลี่ยนสักช่วงกลางเดือนตุลาคมนะครับ
อ๋อ
ตอนนี้ลมทิศทางลมก็ยังเป็นลมมาจากทางด้านอันดามันเป็นส่วนใหญ่ครับเป็นกลุ่มตะวันตกเฉียงใต้อยู่ก็สักกลางเดือนนะอาจจะมีความแปรปรวนของลมแล้วก็สักสัปดาห์ที่สามของเดือนตุลาคมเนี่ย
ครับ ครับ
ลมหนาวก็จะเริ่มโชยมาจริงๆปีนี้ก็ยังคาดการณ์อยู่เนาะเรื่องหนาวปีนี้ก็ยังคาดว่ามันก็น่าจะหนาวอาจจะใกล้เคียงหรืออาจจะน้อยกว่าเล็กน้อยเมื่อปีที่แล้วนะปีที่แล้วนี่ฤดูหนาวทำหน้าที่ได้ค่อนข้างดีมาก
ใช่ ครับ <chuckles> ใช่ใช่จำได้นะ
และปีนี้ก็ยังหวังว่าหวังว่ามันจะทำหน้าที่ได้ได้ดีแต่ว่าถึงมันจะไม่หนาวก็อาจจะอยู่ในเกณฑ์ที่เรียกว่าหนาวสั้นนะครับ
เออ ครับ
สองถึงสาม
อืม
วันแต่ปีที่แล้วก็หนาวสอง
<chuckles>
สามถึงห้าวันซึ่งมากกว่าเนาะปีนี้ก็อาศัยว่าจะอย่างนั้นครับ
ใช่ อันนี้ อันนี้เป็นดัชนีในกรุงเทพไหมครับผอ.ถ้าเป็นแบบทางเหนือทางอะไรที่เขาอยู่ติดภูเขาติดดอยนี่ก็น่าจะหนาวนานหน่อย
อ๋อนั้นอันนั้นเขาหนาวหนาวตามปกตินะเพราะว่า
หนาวหนาวจริง <chuckles>
เพราะว่าอย่างดอยอินทนนท์เนี่ยขนาดในฤดูฝนเราเนี่ยนะ
ครับ
สิบสอง สิบสามองศาเองหรือไม่ก็แถวแถวภูทับเบิกแถวเลยอันนี้อุณหภูมิก็จะไม่ค่อยเอ่ออุณหภูมิต่ำสุดอะก็อยู่ที่ประมาณนี้แหละครับสิบห้า
ครับ ครับ
สิบหกเอ่อในระดับนี้
ครับ
เพราะฉะนั้นช่วงหน้าหนาวปีนี้ก็น่าจะเริ่มประมาณสักกลางเดือนตุลาคมเป็นต้นไปเดี๋ยวรอลมเปลี่ยนทิศเนาะจากนั้นไปก็น่าจะมีมวลอากาศเย็นลงแผ่ลงมาเรื่อยๆ
ครับ อ่า
นะครับ
นะครับ อ่า สุดท้ายครับผม ผอ.สรุปให้ฟังหน่อยว่าพายุ อ่า ลูกนี้นะฮะ อุ้ย นะครับ สายหลุดเลยนะครับ ยังไม่ได้ล่ำลากัน เดี๋ยวทีมงานต่อใหม่อีกทีนึงนะนะครับ สายผอ.หลุดไปนะครับ เดี๋ยวกำลังจะถามคำถามสุดท้ายพอดีเลยนะครับ ว่า เอ๊ะ ผอ.นี่คือจริงๆเป็นห่วงไหมหรือว่ากังวลไหมกับพายุลูกนี้อะไรเงี้ยนะครับ ก็ ก็จะได้เอาข้อกังวล เอ่อ ผอ.สมควรได้เผื่อให้กับคนที่อยู่ในพื้นที่นะครับ ว่าจะได้รับผลกระทบกันเนี่ยจะได้เตรียมตัวกันเอาไว้ก่อนนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมว่าตั้งแต่ว่าพรุ่งนี้มะรืนอย่างเงี้ยนะ คือถ้าเผื่อว่าในจังหวัดทางเหนือทางอีสานตอนบนนะครับผมแล้วก็ เอ่อ ถ้าฝนตกมาแล้วน้ำท่วมบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ขนข้าวของขึ้นสู่ที่สูงก่อนนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับ ที่มันจะเกิดความเสียหายได้อะไรอย่างเงี้ยนะ ตู้เย็นเครื่องซักผ้าทีวีอย่างเงี้ยปลั๊กปกอะไรเงี้ยที่มันอยู่ชั้นล่างแล้วก็ถ้าบอกว่าน้ำมันฝนมันตกลงมาแล้วมันจะท่วมนะครับมันก็จะได้ไม่เกิดความเสียหายมากนะครับคุณกิตติบอกว่าจะมีผลอะไรกับกทมไหมครับนะกลัวน้ำท่วมกทมครับผมขอบคุณครับเดี๋ยวจะได้ถามผอ.เพิ่มเติมอีกทีหนึ่งเดี๋ยวทีมงานต่ออีกทีนะฮะ นะครับผอ.สมควรต้นจานนะครับคุณผู้ฟังที่คุยกันก็คือท่านเป็นผู้อำนวยการกองพยากรณ์อากาศกรมอุตุนิยมวิทยานะครับอ่ะผอ.ครับเดี๋ยวสองคำถามนะฮะ จะท่วมกรุงเทพไหมครับพายุลูกนี้ครับนะพายุคาจิกิ
โอ้ไม่ไม่ท่วมไม่ท่วมครับแต่จะมีฝนหนักสลับบางวันนะครับ
ครับ ครับ
ก็ช่วงที่พายุเข้ามาใกล้ก็อาจจะมีมีฝนหนักอยู่ครับแต่ก็
เป็นฝนข้าราชการไหมครับผอ
ฝนฝนตามฤดูกาลในช่วงเรื่องฝนปลาบ้านเราเนี่ยครับ
ไม่มันจะตกตอนจะเฉพาะตอนเย็นไหมอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ๋อก็ก็ช่วงพายุเข้ามาเนี่ยอาจจะไม่ใช่เฉพาะตอนเย็นนะครับอาจจะมีเช้าบ้างสายบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ อ๋อ อ๋อครับ
แต่ก็ไม่น่าจะถึงกระท่วมเนาะ
ไม่หนึ่ง
แต่มีบางวันที่มีฝน
<laughs> มันมันก็ไม่แน่นะ
ครับ
<laughs> ผอใช่ไหม
ใช่ไหม <laughs> คือตกปั๊บท่วมเลยระบายไม่ทัน
<laughs> โดยเฉพาะ
แต่ก็บางที
โดยเฉพาะบางนานะแถวแถวผอเลยนะ
ใช่ ใช่ครับบางนาแบริ่งเนี่ยถ้าเกิดเกินหกสิบมิลปั๊บเนี่ย
<laughs> อ่ะ
มาทันทีเลยน้ำ
ครับผอเคยไปลุยแถวแถวแบริ่งไหมตอนที่มันท่วมครับผอ
ครับ ก็ก็เคยไปอยู่ครับช่วงบางบางเวลาเนาะแต่บางช่วงที่ขับรถผ่านเนี่ยน้ำก็
ครับ อือฮึ อ๋อ
เอ่อท่วมเร็วครับช่วงนั้นมันระบาย
มันระบายไม่มันไม่ไม่ทันใช่ไหมครับมันระบายไม่ทัน
ได้ช้า มันเป็นแอ่งครับมันเป็นแอ่งตรงที่ต่ำกว่าเพื่อน
อ๋อ
ตรงบางแบริ่งเนี่ยครับ
โอเคครับผม
ครับ
อ่ะสุดท้ายพอมีข้อกังวลอะไรไหมฮะเกี่ยวกับพายุคาจิกินี่นะฮะแล้วก็จะได้เออเตือนแล้วก็บอกพี่น้องประชาชนเชิญครับ
คือตอนนี้มีความกังวลอยู่คือถ้าพายุมันเคลื่อนตัวตามที่เราคาดการณ์เนาะก็คาดว่าน่าจะมีฝนหนักหนักมาก
ครับ
แต่ถ้าหากว่าไม่เป็นไปตามที่เราคาดการณ์หรือมีการเปลี่ยนแปลงอย่างสมมติว่าเขาเคลื่อนขึ้นฝั่งไปเนี่ยแล้วมัน สลายตัวอย่างรวดเร็ว
ครับ
ซึ่งมันก็จะทำให้หนึ่งก็อาจจะเป็นผลดีนะสำหรับพื้นที่ที่เราคาดว่ามันจะท่วมหนัก
ครับ
นะครับแต่ว่ายังไงก็ตามเพื่อความไม่ประมาทเนี่ยก็อาจจะต้องมองไปทั้งสองเคสนะครับว่าเอ่อเมื่อเคสก็คือฝนที่อาจจะมีปริมาณน้ำเข้ามานะครับโดยเฉพาะในพื้นที่ที่เคยเกิดอุทกภัยหนักนะทางด้านทางตาม
ครับ
ลำน้ำโขงนะน้ำน้ำทางหนองคายบึงกาฬทางฝั่งทางโน้นระดับน้ำก็อาจจะสูงขึ้นนะครับก็ยังเป็นห่วงอยู่ทางพี่น้องที่อยู่อาศัยตามลุ่มน้ำโขง
ครับ
แล้วก็อีกพื้นที่หนึ่งก็เป็นพื้นที่ทางจังหวัดน่านพะเยาเชียงรายแพร่อุตรดิตถ์เนี่ยครับถ้าเกิดมันมาเป็นแนวหน้าซึ่งน่าจะได้มีปริมาณฝนเข้ามาค่อนข้างมากถ้าเกิดตามปกติก็อาจจะต้องเตรียมความพร้อมนะครับตั้งแต่วันนี้ก็น่าจะเริ่มแล้วล่ะครับเพราะพรุ่งนี้ก็เริ่มจะ เห็นชัดเจนขึ้นนะครับถ้าเกิดว่าปริมาณที่ไม่ได้มาเนี่ยมันก็จะมีสองแนวทางครับคือสมมติถ้าเราช่วงช่วงนี้เกิดมีการระบายน้ำออกไปนะครับเกิดฝนไม่มาก็ยังเป็นห่วงอยู่ครับว่า
ครับ ครับ
ว่าจะจะระบายดีไหมเพราะมันเป็นช่วงปลายฤดูแล้วนะครับแต่ถ้าระบายออกไปหมดเอาปริมาณน้ำไม่มาเติมนี่ก็จะเป็นกังวลอยู่เช่นเดียวกันแต่ยังไงก็ตามเนี่ยก็คงจะต้องเอ่อติดตามอยู่ในเคสนี้ก็คือมองว่าน่าจะมีผลกระทบอยู่ครับว่าภาคอีสานตอนบนนะครับแล้วก็ภาคเหนือ นะครับภาคเหนือเนี่ยอาจจะต่อไปถึงเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนด้วย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นพื้นที่ภาคเหนือเกือบจะทั้งหมดนะครับก็
ครับ
คงจะต้องต้องระวังนะเรื่องของฝนตกหนักครับ
ระมัดระวัง คือคือป้องกันความเสียหายที่มันจะอาจจะเกิดขึ้นจากฝนตกหนักแล้วก็น้ำท่วมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือเป็นห่วงเรื่องนี้นะ
ครับ
แล้วก็เรื่องการเดินทางด้วยนะครับผม
ครับเป็นห่วง ครับแล้วก็พี่น้องชาวเรือชาวประมงช่วงนี้ก็อาจจะต้องเป็นห่วงเหมือนกันนะครับเพราะว่าคลื่นลมมันจะแรงขึ้นนะตั้งแต่พรุ่งนี้ยี่สิบสี่
อ่า
ยี่สิบห้า ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ดนะครับ
ครับผมนี่พอผมขออนุญาตถามถามส่วนตัวนิดนึงได้ไหมฮะ
ครับ ครับ
คือแบบเรดาร์กลุ่มฝนที่เราดูในใน Google อะไรเงี้ยนะครับเอ่อ weather dot t m d dot go dot t h เนี่ย
ครับ
คือคือบางจังหวัดตอนนี้มันดูไม่ได้มันมันเป็นเพราะอะไรบ้าง
ครับ เอ่ออันตัวไหนเอ่ยตัวตัว Google เหรอแต่ถ้าเป็น
ตัว
weather ของกรมยังอยู่อยู่ได้อยู่นะครับ
ยังดูได้อยู่ใช่ไหมฮะ ก็คือสามารถเข้าไปตรวจสอบแล้วก็ดูของของกรมอุตุนิยมวิทยาได้เลยในเว็บไซต์หลักใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ ใช่ใช่โดยตรง ครับโดยโดยเว็บไซต์หลักเลยครับ
โอเคครับผมขอบพระคุณมากครับผอวันนี้นะฮะรบกวนเวลาเท่านี้ขอบพระคุณและสวัสดีครับ
ครับ ครับผมครับ ครับครับขอบคุณครับสวัสดี
สวัสดีครับนะฮะคุณผู้ฟังสรุปให้หน่อยนะฮะก็คือเรื่องของพายุคาจิกินะครับผมตอนนี้เนี่ยก็คือเอ่อ คาดการณ์คาดการณ์นะครับว่าขอบขอบพายุจะเคลื่อนขึ้นฝั่งจะแตะฝั่งนะครับของเวียดนามตอนบนนะครับประมาณช่วงสายๆตามเวลาในบ้านเรานะก็คือประมาณคือจริงๆอ่ะเวลาไทยกับเวลาเวียดนามก็ไม่ได้ไกลกันมากนะครับประมาณช่วงสายๆนะครับของวันพรุ่งนี้นะคือยี่สิบสี่สิงหาคมนะขอบขอบของพายุนะฮะจะแตะแตะ ฝั่งของ เวียดนามตอนบนที่เป็นทิศทางที่จะขึ้นฝั่งเนี่ยนะครับแล้วก็ต่อจากนั้นนี่ก็อาจจะได้รับอิทธิพลคือมันก็จะมีสองอิทธิพลด้วยนะครับคือร่องฝนนะครับแล้วก็พายุนะที่จะขึ้นมาตรงนี้แหละนะครับแต่ว่าเรื่องของฝนตกที่เชียงใหม่ฝนตกหนักนะครับอันนี้ไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวข้องนะกับอิทธิพลของพายุนะครับก็เป็นร่องฝนที่มีปริมาณมากนะครับก็ทำให้ฝนตกนะครับที่เชียงใหม่ที่น่านแล้วก็หลายจังหวัดทางพื้นที่ภาคเหนือในขณะนี้นะครับคุณผู้ฟังส่วนพายุลูกนี้เนี่ยขึ้นฝั่งแล้วมันจะเปลี่ยนแปลงไปยังไงต้องรอติดตามกันอีกทีหนึ่งนะครับข่าวสารอย่างไรเดี๋ยวเพิ่มเติมได้นะกับ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า Trafficpro ช่วงนี้ขอบคุณนะฮะที่ติดตามรับฟังแล้วก็รับชมกันนะครับในไลฟ์เนี่ยมีความคิดเห็นนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปตอบความคิดเห็นก่อนนิดนึงพอดีผมดูทางเพจนะครับผมก็มีคุณกิติที่บอกไปว่าจะกระทบกับกทมไหมก็สอบถามให้เรียบร้อยนะครับขอบคุณมากครับคุณนวพรก็อากาศที่ขอนแก่นนะจะครึ้มๆทั้งวันเลยนะครับที่จัดรายการที่ขอนแก่นนะครับเมื่อวานนี้เนี่ย ฝนไม่ตกนะฮะฝนไม่ตกตอนตอนช่วงจัดรายการถึงประมาณสักห้าโมงครึ่งนี้คือไม่ตกนะครับผมแล้วก็คุณสุรเดชทักทายมาสวัสดีครับ นะครับแล้วก็คุณนวพรบอกว่านะ กลางวันตกค่ะนะครับก็จะเป็นแบบแป๊บเดียวแบบเบาๆใช่คือเมฆจะค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็มีฝนแบบบางๆอะไรอย่างเงี้ยนะที่ที่ขอนแก่นก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็ต้องรอดูว่าอิทธิพลของพายุลูกนี้นะฮะจะเป็นยังไงบ้างซึ่งขอนแก่นก็เป็นอีสานตอนบนเหมือนกันแล้วก็หลายจังหวัดนะทางอีสานตอนบนนะครับผมขอนแก่นอุดรธานีนะฮะหนองคายสกลนครทางนู้นนะครับริมแม่น้ำโขงทางเลยอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องเตรียมตัวกันด้วยนะครับโดยเฉพาะใครที่อยู่ในพื้นที่ลุ่มหรือว่าอยู่ริม ตลิ่งริมริมฝั่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับริมแม่น้ำนะครับริมคลองถ้าเกิดฝนตกลงมานี่อาจจะทำให้ปริมาณน้ำที่เพิ่มขึ้นก็ได้นะครับผมขนข้าวขนของนะฮะเตรียมป้องกันความเสียหายให้ดีนะครับเดี๋ยวลงไลฟ์กันเท่านี้ก่อนขอบคุณในการติดตามนะครับแล้วก็เบรกสักครู่หนึ่งเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตาม on air กันได้นะครับ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ด Trafficpro ครับผม
DJ อยากแชร์กับจิตรภณุ ภูมิฉัฏฐ์มงคล